สวัสดีค่ะบีคอนชนกนะคะศูนย์ดูแลดวงตาดีคอนแทคค่ะสำหรับท่านที่มีปัญหาดวงตานะคะแสบตาเคืองตาน้ำตาไหลไม่สู้แสงค่ะอาการต้อลมต้อหินต้อกระจกหรือว่ามีอาการวุ้นในตาเสื่อมฟังทางนี้นะคะหลังจากท่านดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วท่านจะทราบว่าดีคอนแทคช่วยท่านได้อย่างไรค่ะแม่ชื่อนางถนอมโดดสุดอายุ8ปติดจอเป็นต้อกระจกถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะ เจ็บๆคันๆน่ะมันมีมีเครื่อนแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อยแต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่แต่พอมามาทานยาอันนี้ก็คือได้ผลอันนี้แค่ได้สองเดือนนี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้วก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะคุณป้าวิรอนเอ็มกลางอายุ67ปี คุณป้ามีอาการแบบเบาหวานขึ้นตาแล้วเป็นตามมวตาเป็นฝ้าลองดูแผงก็จะกินลองดู<า>ว่าดีไม่ดีก็จะสุดๆกับคอนแทคนี่แหละก็่างนี้นะกล่องแรกเนี่ยป้ากินหมดไปแผงแผงแรกรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมาหลอดไฟมันเป็นเหมือนกับว่ามันขาวๆอะไรอย่างเงตาเริ่มสว่างตั้งแต่กล่องแรกเลยใช่ไหมคะ แต่่คนแรกเลยป้ามั่นใจมากเลยมันม่นใจ,ใจมากๆนะเลยซื้อไปให้แม่กินให้น้องกินด้วย oh, ตอนเนี้ยถ้าใครเป็นเบาหวานขึ้นตานะ่ะก็ลองกินดูก็รู้สึกว่าดีมากเลยนะเนี่ยชื่อนาะเจริญสุึกษสีอายุ82ปีครับเป็นต้อกระจกมาเกือบ20ปีแล้วก็มีใยในดวงตาตาฟ้าฟางมองไม่ค่อยเห็นขับรถไม่ได้รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ S <S <S ก็สบายดีขับรถกลางคืนก็ได้ตาก็สว่างดีแล้วครับ <S 2> <S 2> <S ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ <S 2> <S 2> คือปัญญพภพ,พันครูอายุห้าสิบี่ปีเมื่อก่อนจะแสบตาคันตาละคายเคืองตาบางทีก็มีวุ้นออกมาไหลอยู่อยู่ในดวงตานะครับ <S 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 ทานกล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ <S 2> <S 2> <S อาการแสบตาคันตาก็หายไปเลย ตอนนี้อาการมองเห็นดีขึ้นมากเลยแพ้แสงไม่มีแล้วครับไม่เป็นแล้วครับค่ะนี่ป้าป้อมนะคะเป็นต้อกระจกค่ะคือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ําตาเทียมมาหยอดมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นตีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นคุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้าก็รู้สึกชัดชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโปร่งขึ้นก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปหนึ่งกล่องแรกนะคะไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะแพ้แสงตาผ้ามัวความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะคะชื่อนางวิจิตค่ะก่อนนี้ก็ตามันฟางฟาง,ฟงมัวมัวแพ้แสงสว่างตอนนี้คนชั่วแล้วค่ะ ารู้สึกสบายเหรอคุณแม่ทานไปกี่กล่องคะเรากล่กองครึ่งได้มาทานครึ่งดีก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้วคุณแม่บอกว่าไม่ต้องหาหมอแล้วนะคะทานดีคอนแทกสวัสดีค่ะนัดนะคะ นัทเคยมีปัญหาสายตาค่ะสายตาจะพ่ามัวและแสบตามีน้ําตาไหลาตาแดงจนเพื่อนๆทักอะค่ะว่านัดเมามาหรือเปล่าค่ะหลังจากที่นัทได้สั่งซื้อดีคอนแทคมาทานนะคะ,ะสายตานัดดีขึ้นมากเลยค่ะอาการต่างๆก็หายไปนัทประทับใจดีคอนแทคมากเลยค่ะครับผมชื่อสมศักดิ์มรวัดครับอดีตก็คือเป็นทํางานประจําครับอยู่บริษัททํางานมา30กว่าปีครับปัญหาของงานก็คือว่าต้องนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ จ็ถึแ1 0ชั่วโมงต่อวันแล้วทํามาทํามาสายตามันก็เริ่มยาวตามวัยครับอายุ59มันก็ไม่หวัดแล้วทีนี้ผมได้มาเจอตัวนี้ครับปิตภัณฑ์ดีคอ t แท t นะครับทานอยู่ประมาณ3เดือนครับสายตาผมกลับดีขึ้นกับเดิมที่ว่าต้องใส่แว่นสายตายาวเนี่ยถึง150แต่พอผมได้ทานไป3เดือนผมไม่ต้องใส่แว่นเลยครับทุกวันนี้ดูคอมพิวเตอร์สบายเลยไม่ต้องใส่แว่นีต่อไปแล้ว สายตารู้สึกสว่างขึ้นดีมากๆทุกวันนี้บุคลิกก็ดีขึ้นครับไม่ต้องใส่แว่นครับ,รบสวัสดีครับผมปีชาครับปัจจุบันอายุ56ปีแล้วครับมีปัญหาสายตาพอสมควรนะครับเกิดจากตาพล่ามัวมองไม่ชัดนะครับระยะประมาณ10กว่าเมตรที่มองหน้าคนไม่ก็ชัดเป็นสองภาพเป็นเป็นภาพซ้อนนะครับก็พอดีมีคนรู้จักแนะนำไปทาน ได้สักระยะหนึ่งครับอาการดีขึ้นครับจากที่มองไม่ชัดก็มองชัดขึ้นนะครับสายตาแจ๋วขึ้นแม้แต่กลางคืนนะครับรถได้สบายเลยครับยิงก็แทกกกับดีจริงจงครับสวัสดีค่ะปติมนะคะเมื่อก่อนขับรถขับลาลาบากมากเลยค่ะยิ่งขับรถตอนกลางคืนจะเห็นแสงแฟลชแสงไฟตลอดเวลาบางครั้งก็มีเกิดอาการตาดับเป็นบางครั้งนะคะจากที่เอ่อได้ทานมีคอนแทคที่เขาเลิำเลย มาประมาณ1เดือนนะคะตอนนี้ขับรถขับดาดีขึ้นค่ะสุดยอดเลยค่ะและจะทาน่อต่อไปค่ะดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์คายดีอันดับหนึ่งในเอเชียโดยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอบประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูด,ดวงตาได้ดีขึ้นดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอรประสาทตาหลุดลอกตอหินต้อกระจกจอรประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้น สายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งวุนในลูกตาเสื่อมเยื่อบูตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสื่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค เป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากดูคลิปวิดีโอจ,จบแล้วนะคะดีคอนแทคนะคะเชื่อได้เลยว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติปลอดภัยนะคะแล้วก็ผ่านมาตรฐานออยอท่านที่สนใจนะคะรับโปรโมชั่นดีๆจากบีได้เลยโทรมาได้เลยคะ่ะ